น้ำกระท่อม <laughs> ตอนนี้เราก็เห็นนะมันก็มีขายกันเยอะแยะไปหมดเลย
จริงๆมันห้ามขายนะคือผมเคยไปดูข้อกฎหมายคือบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นสมุนไพรต้องขออนุญาต
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
หรือบางบ้านบอกว่าอ่ะฉันต้มไว้กินเองคือเอาจริงถ้ากินเองเนี่ยมันไม่เป็นไรแต่ถ้ามาวางขายเนี่ยผิดนะโดนจับนะครับ
ค่ะ อ่าล่าสุดนี้มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะอยู่ที่เชียงรายค่ะผลปรากฏว่าร้านนี้นะคะมีการขายให้เด็กแล้วก็เยาวชนด้วย
โอ้
น้ำท่อมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ดื่มกันตรงนั้นเลยอ่ะแล้วก่อนหน้านี้สี่วันก่อนเนี่ยนะคะผลปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็ไปจับมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้ลักลอบเปิดและยังขายให้แก่เยาวชนอีก เมื่อวานเนี้ยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะก็เลยลงพื้นที่ไปเนี่ยไปกับตำรวจหลายนายเลยค่ะไปตรวจสอบเลยตอนตีหนึ่งนั่นแหละเนี่ยท่านกองรบกระทุมนัดค่ะท่านนี้ได้รับมอบหมายมานะคะป้องกันจังหวัดเชียงรายก็เอาอสไปค่ะร้านขายน้ำกระท่อมเนี่ยอยู่ริมถนนพหลโยธินสายในนะคะแถวๆตัวเมืองเชียงรายอ่ะเคยโดนจับแล้วแล้วก็ดำเนินคดีมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี่ก็มาลักลอบขายให้แก่เยาวชนอีกอ่ะดู ดึกดื่นเยาวชนก็เข้ามามาดื่มกันแบบนี้ ลูกค้านี่อายุตั้งแต่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบห้า นะมี สามสิบห้า คนน่ะไอตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจจับอ่ะนั่งซดน้ำกระท่อมกันใหญ่เลยแล้วบางคนเนี่ยไม่ได้ท่อมอย่างเดียวนะจ๊ะเสพกัญชาด้วยอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปถามคนที่ดูแลร้าน ปรากฏเป็นเยาวชนอีกคุณคะสองคน เนี่ยดูแลร้านอยู่ไหนเอกสารไหนใบอนุญาตไม่มีให้อีกเหมือนเดิมอ่ะนี่ทรงเดิมเลยที่โดนจับมาครั้งที่แล้วอะค่ะเจ้าหน้าที่ไปลื้อไปค้นนี่ขวดยาแก้ไอเด็กมากกว่าหกร้อยขวดเลยนะ ไม่ต้องเดาก็รู้เอาไปผสมกับน้ำกระท่อมแล้วมันคงจะดีดเหลือเกินเนี่ยก็เลยถูกควบคุมตัวไปนะคะสำหรับเยาวชนที่ดูแลร้านค่ะ ก็ ดำเนินคดีไปนะคะฐานเปิดขายน้ำกระท่อม แล้วก็เสพกัญชาด้วยนะคะความผิดตามพรบอาหารและความผิดตามพรบสาธารณสุขค่ะของกลางยาแก้ไอทั้งหลายทั้งปวงนี้ ยึดไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเยาวชนที่ถูกจับที่ร้านแห่งนี้ก็ถูกคุมตัวไปทำประวัติด้วยเช่นกันค่ะเนี่ย โอ้ยดู
นะไอ้พวกนี้นะครับบางครั้งเนี่ยการที่เข้าไปกินมากจนเกินไปนะครับมันก็ส่งผลเสียกับร่างกายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะห้ามไงไม่ให้เด็กไม่ให้เยาวชนเนี่ย
ใช่
ไปเข้าถึงได้ง่ายๆนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่มากำลังจะมา
กำลังจะมาไอ้เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนคนไหน
เอาอะไรมาให้เดี๋ยวดู อ๋อมันนะ ฮะ โซ่ ระเบิดนั่ง
ทำไม
อันนี้อะไร ต่อ
ไม่แต่
เจ้าวี
แต่มันยัง
อยู่ข้างใน
ที่ที่ไม่ได้อยู่ในห้อง
สู้เขาเป็นเพราะอย่าง
ไปหาข้างนอก
ใกล้เลย เออ
รู้ว่าเป็นห้องเก็บของ
ห้องยาแก้ไอแล้วนะพอด้านมาก็จะได้เปิดนี่
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร อ่านว่า
โอ้ เอายกได้ยกได้เลยยกได้มีสองชั้น
มีลูกเดี๋ยวเราจะรู้ว่า โอ้โหนี่อะไรเนี่ย เอาล่ะ
เอาอยากได้แล้ว
ตอนนี้ไปเที่ยวกลับมาแล้วแต่จะมาแวะดูแป๊บเดียว
อืม